เสียน
สวัสดีค่ะ
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้า เออ
เดินผ่านดอกจำปาแดงมีกลิ่นหอมนะ FC สวยแล้วก็หอมด้วย มีบุญ
เขาให้ถ่ายไหมล่ะ
แม่จะกลับบ้านเด้ออยู่ในครัวเด้ออยู่กับพี่เสือเด้อ อยู่กับพี่เสือเด้อจำไว้เด้อจำพี่เสือไว้เด้อ
เก็บเสื้อผ้ายัง
เออ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเขาจะถ่ายคลิป
เออ
ถ่ายคลิปแม่ดานี่แหละ เออ เขาจะกลับบ้าน
เอาก็กลับไป
ก็ปกติที่เราถ่ายแล้วแหละ
<laughs>
โอ้
แม่ แม่จะกลับแล้วจ้า
นะคะบอก
นี่เซ็ตหน้านะ
ลา
บอกลามีบุญว่าอย่าร้องไห้นะแม่ไม่อยู่อย่าร้องไห้นะ
มีบุญนะคะว่าแม่จะกลับแล้ว
อย่าร้องไห้นะแม่ไม่อยู่นะหิวก็เอาอาหารเม็ดมาไว้แล้ว เดี๋ยวเขาเทให้กิน
ค่ะ รู้อีกรู้อีก
ดู
รู้อีก
เดี๋ยวมนโอบจะตามไปถ่าย
รู้อีก
เดี๋ยวอัพคลิปทางนี้ก่อน
รู้อีก ไป
ถ้ามันหิวก็เทให้มันด้วยแอนเดอร์นะอาหารเม็ดนะ
จ้าไม่ต้องห่วงดอก
จ้า
มีบุญสงสัยจะอ้อนแม่แล้ว แม่ไปร้านหลายวัน
อ่อน มีบุญวิ่งตาม ไม่ต้องวิ่งตามแล้ว จำปาอย่าดื้อนะลูกนะนะจำปา แม่จะกลับบ้านแล้วนะ จำปาอย่าดื้อนะ แม่จะกลับบ้านแล้วเด้อลูกเด้อ หิวก็ไปกินที่ อาหารเม็ดแม่ฝากไว้ที่ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเด้อ หิวก็ไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะลูกนะ เนี่ยมีบุญก็วิ่งตามมา มีบุญก็วิ่งตามมาว่าไงลูก อย่ารังแกน้องเด้อ เดี๋ยวแม่เช็ดให้ อย่ารังแกน้องนะ มานี่เลยนี่นี่นี่ มาจำปา มาลูกมา มากินลูก หมดแล้ว มาเร็ว จำปาไม่สบายเนาะ มาลูกมากินแล้ว ไปกินกับพี่นะ กินกับพี่มีบุญนะ กินคนละอันลูก ไม่ไปลูกอ่ะกินกินกิน กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน พี่ไม่รังแกหรอก กินแล้ว ไม่กิน แสดงว่าไม่หิว แสดงว่าไม่สบาย วันนี้จำปาอยู่บ้านทั้งวัน โอ้พระจันทร์นะคะใกล้จะ ถึงวันพระแล้วเนาะ ใกล้จะถึงวันพระแล้ว โอ้ข้าว ปลายเดือนนี้น่าจะได้เกี่ยวข้าวเนาะ FC เนาะ ปลายเดือนนี้น่าจะได้เกี่ยวข้าว เอาหญ้ามาคุม เอาหญ้ามาคุม ต้นหอม นี่มันแห้งเกินไป
น้ำแตกใครต่อย ใครต่อยหนู เปิดลองวางเราไปเปิดในห้องน้ำดิ
ส่วนผักก็ กำลังออกนะแต่ว่า <laughs> เล็กมากมาก
มีคนไปปิดอะไรตรงไหนหรือเปล่า
เม็ดน้อยมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
น้ำก็มีเต็มถังอยู่เด้
เนาะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะมีบุญว่าไง มินน้อยก็จะกลับบ้านหาเบ๊ะจ่อยเนาะ เบ๊ะจ่อยเบ๊ะอ้วนนะคะ ฟ้ามืดละ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ